ผมรับผิดชอบ ผมก็บอกเฮ้ยฟังไว้นะรับผิดชอบนะ แต่ต้องหลังจากวันที่22ไอ้บาร์ไม่จ่ายแล้วไอ้บาร์ติดคุก
ต้องอัดเทปไว้
ไอ้บาร์ต้องติดคุก
มาแล้วไอ้นนนั้นมาอีกคน
พูดถึงไอ้บาร์มันต้องติดคุก
เมื่อกี้มาแล้วก็จอดรถป่ะ
แต่ว่า ติดไม่ติดไม่รู้แต่ว่าทนายกับชิเก๋เนี่ยต้องจ่ายก่อน
ถ่ายโน้ตไปถ่ายโน้ตนะ ไอ้โน้ตเลยมาเยี่ยว
บอกถ้าไม่จ่ายก็ขึ้นสะพานกันเนี่ย ผมบอกรับผิดชอบรับผิดชอบนะผมก็เลยเดินออกมา
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
โอเคเวลามันหันหน้าอย่างเงี้ยแล้วเรา
ไม่ใช่ต้องถ่ายวิดีโอ
อ๋อครับ
เดี๋ยวใช่
อันนั้นนะโกกดไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เออเออกดไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมันจะหั่นเลย
กดไปได้เรื่อยๆเลย
ช้าไม่เตอร์
ถ่ายวิดีโอยัง
นะ
เนี่ยผมถ่ายวีดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอแล้ว
มันลีลาเหมือนกันนะเนี่ย
เวลาที่ทำในนั้นกับมองมัน
เดี๋ยวฟักบุหรี่ก่อนสูบก่อน
กี่นาทีว่าประมาณ3 นาที
ฟักบุรีเหมือนอะไรนะเหมือนกับฟักฟังยาท่าทำบุญเปล่า
แกกล่าวว่าท้าคนให้เขาว่าจะนั่น
เหมือนมันเมาอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่พม่าเลยอ่ะไม่ใช่พม่า
นะ มองซ้ายมองขวาเออ
อันนี้ไม่ใช่พม่าเลยแหละ 100%เลยว่าไม่ใช่พม่า
เออ เออ
คนไทยนะ
คนไทย
เข้าใจนะ
นั่นแหละเดี๋ยวดูนะ
เออเออ
เดี๋ยวละนะ เฮ้ยแน่นอนเฮ้ยตังเว้ย
มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียง
เฮ้ยตังเว้ย
เออ เออ เออ
มอไซค์
เออ
ไม่เห็นมอไซค์ด้วยเลย